สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมแอร์เคลื่อนที่อีกครั้งนะครับ ที่ผมใช้ก็เป็น Acontic ANPAC 09A1 นะครับ เป็น 9,000 BTU ผมซื้อมาปีก่อนๆนะ ก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นปีที่ 2 แล้ว ด้วยราคาตอนนั้นประมาณ 9,000 บาทครับ ซื้ออยู่แมคโครนะครับ แอร์เคลื่อนที่แบบนี้ถ้าใช้แบบผมนี่จะเย็นเย็นจัดมากๆเลยนะ โดยผมปรับอุณหภูมิปกติจะอยู่ที่ 32 31 30 ประมาณนี้นะ ก็เย็นเจี๊ยบแล้ว ก็ทำมุ้งครอบแบบนี้ ถ้าไม่ทำมุ้งครอบนี่กว่าจะเย็นก็ใช้เวลานานครับ อันนี้ก็ใช้มุ้งครอบแบบนี้แล้วแอร์ก็จะเป่ามาตรงๆเท้าเราเลยนะ เวลาเรานอนเนี่ย ปรับกดลงเลย เย็นเจี๊ยบ 31 32 องศาก็ห่มผ้ากันแล้ว ก็แอร์เคลื่อนที่ส่วนที่เป็นข้อดีก็คือเราไม่ต้องเจาะผนัง ไม่ต้องไปทำอะไรกับบ้าน ถ้าเป็นบ้านเช่าแบบของผมเนี่ย ผมก็ทำมุ้งครอบเข้าไป ก็สามารถใช้ได้แล้ว ข้อเสียก็คืออาจจะเสียงดังนะครับสำหรับคนที่เซนซิทีฟต่อเสียงนะครับ ก็อาจจะรำคาญเสียงทำให้นอนหลับยากหน่อยนึง แต่สำหรับผมโอเคนะ เย็นสบายนอนหลับได้ดีเลย เขามีประกัน 3 ปีนะครับ ส่วนปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นค่าไฟนะที่กังวลกันว่าแอร์เคลื่อนที่ปกติก็ได้ยินมาว่าจะค่าไฟแพงใช่ไหมครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบิลค่าไฟก่อนที่ผมจะเริ่มใช้ในช่วงร้อนนะครับ อันนี้เป็นบิลก่อนหน้าที่จะใช้เปิดแอร์ประจำค่าไฟก็จะอยู่ที่ 856 บาท เป็นค่าไฟปกติของผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ 7 8 900 การใช้ดูทีวีใช้พัดลม ใช้ปั๊มน้ำในการรดน้ำต้นไม้ พอมาใช้แอร์แล้วนะครับ ทีนี้ใช้แอร์ในการเปิดช่วงนอนนี่ 5-6 ชั่วโมงทุกคืนเลย ก็จะค่าไฟขยับมาเป็น 1,377 บาท ก็จะเพิ่มมา 521 บาทนะครับ ก็ไม่ถือว่าหนักหนาอะไรนะค่าไฟ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เปิดประมาณ 5-6 ชั่วโมงตอนนอน พอความเย็นมันทั่วถึงกัน บางทีก็ปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลม แทน ก็พิจารณาดูนะครับสำหรับแอร์ทางเลือกเนาะสำหรับคนไม่สะดวกในการเจาะผนัง พกพาไปไหนก็ได้ทำง่ายๆเอง วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ